วัสดีครับ วันนี้โดรนเกษตร Phantom นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองบินที่สวนยางนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมว่าประสิทธิภาพของโดรนเกษตรเนี่ยมันจะได้ผลขนาดไหนนะครับ วันนี้เราไปดูกันครับผม
ตัวนี้มันมีประโยชน์จริงๆแล้วอ่ะตอนน้ำยาพี่อ่ะมันมีตัวสลาย เกษตรยุคใหม่เนี่ยมันคู่กับโดรนอยู่แล้ว คือมันต้องมีตัวกระตุ้น
ครับ ครับ
ดังนั้นพอมีตัวกระตุ้นเนี่ยซังข้าวในนาเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยเร็วกว่าที่จะเราเอารถไถไปไถกบไปปั่นดินไปอะไรพวกนี้
อืม ครับ
คือหลักๆพวกนี้นี่คือการเพิ่มผลผลิตและไม่ให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น นี่เป็น
Safety risk.
สูตรยางพารา น้ำมันเป็นจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับสกัดเข้มข้น
People or obstacles to.
พวกนี้ก็คือเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรก็คืออันนี้ของยางโดยเฉพาะ
แต่ทีนี้ที่พี่ถามว่าอยากให้แบบตรงแนวอย่างเงี้ยมันจะมี option เสริมหมายความว่ามันจะมีโดรนที่เป็นถ่ายภาพแล้วไปก่อนแล้วเราก็จะได้ภาพมาแล้วเราก็มา mark จุดในคอมเป็นแนว